ครับสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผอ.ป๊อก สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกจังหวัดสระบุรีนะครับ จะมาสอนวิธีการปลูก กิ่งตอนผักหวานป่านะครับ ให้ท่านได้รับทราบและนำไปเพื่อใช้เป็นแนวปฏิบัติในพื้นที่ของท่านแต่ละจังหวัดนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีนะฮะหลังจากที่เรานี่นะฮะเราขุดหลุมแล้วนะครับ การขุดหลุมก็ กว้างประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนนะครับ กว้างประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซน ลึกก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนนะครับ ขุดลักษณะอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็เอาดินที่ขุดนำมากองไว้ นะฮะ นี่ครับเป็นดินอย่างนี้นะฮะ มากองไว้ วิธีการก็คือ เราเอา อ่าดินของเราเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดินเดิมห้าสิบ แล้วอันนี้เป็นดินปลูกนะครับ ซื้อมาจากร้านที่ขายอ่าร้านเกษตรนะฮะ บอกเขาว่าเอาดินปลูกนะครับ นะฮะดินปลูก เป็นแบบนี้นะฮะ ดินปลูกนี่ก็จะมีพวกใบกัมปูนะฮะ แล้วก็มีปุ๋ย อยู่แล้ว เราใช้หลุมหลุมหนึ่งใช้ครึ่งถุงนะฮะ ผสมลงไปห้าสิบ ครึ่งถุงอย่างนี้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น ถุงหนึ่งก็จะได้ สองหลุมนะครับ ถุงหนึ่งก็จะได้สองหลุม เอามาผสมกับดินเดิมนะฮะ อ่าคละเคล้ากันให้ทั่วนะครับ อ่า นี่ฮะ คละเคล้ากันให้ทั่วเลยนะครับ ดินอะไรก็ได้ครับ ดินบ้านเราอะฮะเป็นดินพื้นเอ่อเดิมๆของเราผสมกับดินเกษตรดินปลูกห้าสิบห้าสิบ เห็นไหมฮะ แบบนี้ เข้าไปทั่ว นะ พลิกไปพลิกมานะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เมื่อทั่วแล้วเราคิดว่าทั่วแล้วนะครับ เราก็เอาดิน ขอโทษครับ เอาฟูรดานนะฮะ ฟูรดานนี่คือเป็นเออเขาเรียกว่าเป็น ยา ฟูรดาน ประมาณแค่นี้นะฮะ เสมอกับ ช้อนโต๊ะนะครับเป็นยาฆ่าปลวก ผสมลงไปนะครับ แค่นี้นะฮะโรยลงไปบางๆแค่นี้ นะฮะ เสร็จแล้วก็ อันนี้เป็นปุ๋ย ปุ๋ยขี้คาวนะครับ ปุ๋ยขี้คาวนะฮะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆอย่างนี้เลยฮะ ผสมลงไปนะครับ อ่านะครับนี่เป็นปุ๋ยขี้ขาว แล้วก็เคล้ากันอีกครับ นะฮะ จะเห็นมีฟูรดานยาฆ่าปลวกมีปุ๋ยขี้ขาวถ้าท่านไม่มีท่านใช้ขี้วัวแห้งขี้ควายแห้งขี้หมูแห้งหรือว่าขี้ไก่แห้งก็ได้ครับ เอามาคลุกเคล้าอย่างนี้ นะครับ ปุ๋ยขี้ขาวก็ช่วย เป็นปุ๋ย ช่วยผสมกับดินนะฮะเพื่อให้พืชเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ส่วน ฟูรดานก็คือแก้ปลวก นะฮะเพราะปลวกเนี่ยชอบมากัดนะฮะราก มากินราก มากินขุยมะพร้าว นี้นะฮะ เอาละครับ เมื่อเราคลุกเคล้าได้ที่แล้วนะครับ เราก็เอาดินที่เราผสมอัตราส่วนห้าสิบ ห้าสิบเนี่ย เอาลงหลุมเลยครับ นะฮะลงหลุมเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับสมมติเสร็จลงหลุมเราก็ นะเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมาลดเอาน้ำมาราดก่อน ราดนะฮะราดไป สังเกตดูดินจะเริ่มยุบนะฮะ ดินจะยุบ นะ นะแล้วก็ใช้มือกด ใช้กดลงไปแล้วดินเติมให้เต็มนะครับ นะครับ ดินที่ขุดขึ้นมานะครับ กดลงไปนะฮะ อ่าพอพอตึงๆนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะปลูกอ่ะ นะฮะ เราก็ใช้มือเรานี่ฮะจกตรงกลางหลุมนะครับ เห็นไหมฮะ จกลงไปเพื่อให้เป็น อ่าเป็นรูนิดๆอ่า นี่ฮะจกลงไปแค่นี้ นะครับ อ่าเป็นรูโบอย่างนี้นะฮะ ก่อนที่เราจะปลูกกิ่งตอนนะฮะไม่ว่า อาจจะซื้อที่ไหนหรือก็ตามนะฮะ เราจะต้องเอา อ่ากรรไกรเนี่ยมาตัดกิ่งตอนเนี่ยฮะแต่งกิ่งให้สั้นก่อนนะครับ ตัดไปนะฮะตัดให้สั้น นี่นะฮะ เหตุผลก็คือถ้าไม่ตัดเนี่ยใบจะคายน้ำ ใบมันจะคายน้ำนะครับรากจะเอาอาหารขึ้นมาไม่ทันมันก็จะตายยอดลงมานะครับ แล้วตัดลงไปแบบนี้ นี่ฮะแต่งแต่งไปเลยนะครับ ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ บางคนสงสัยว่าทำไมถึงตัดสั้น เหตุผลก็คือมันคายน้ำนะครับ มันคายน้ำเสร็จแล้ว รากจะเอาอาหารขึ้นมาไม่ทัน ต่อไปนะครับ ดูรากนะครับ รากผักหวานป่า ที่พร้อมปลูกสวยงาม เราก็ใช้ มีดคมๆนะฮะ ตัดจุกก่อน ตัดจุกแบบนี้นะครับ ตัดจุกให้ขาดเลยนะครับ นะฮะ แล้วก็แกะตอกออกหงายขึ้นนะครับ แกะตอกออก นะครับ เราค่อยๆแกะตามรอย เอ่อที่เรา ที่เขา ผ่า ผ่าถุงไว้นะฮะค่อยๆแกะ ใจเย็นๆนะครับแกะ ดูนะครับเห็นไหมฮะรากจะสวย กล้องซูมใกล้ๆนะครับนี่ฮะรากจะสวย ครับ เสร็จแล้วแล้วก็เอาไปวางที่เบ้าหรือหลุมที่เราขุดไว้ที่เรามือจกไว้นะครับแล้วกบลงไปให้แค่ให้ตุ้มตอนเนี่ยเสมอแค่ผิวดินนะฮะอย่าให้ลึกนะครับนี่ฮะ อย่างนี้ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะตุ้มตอนอยู่นี่นะครับ ขั้นตอนนี้นะฮะต้องระมัดระวังนิดนึงนะเดี๋ยวตุ้มตอนจะแตก เนี่ยแค่แค่เสมอผิวดินนะฮะเนี่ยฮะ นี่ครับเสมอผิวดินนะครับ อ่าเนี่ยอย่าให้ลึกมากนะครับ นะฮะ นะฮะแค่เสมอผิวดิน เห็นไหมครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็เอาหลัก นะครับที่เตรียมไว้ นะฮะ หลักที่เตรียมไว้ ปักเป็นสามเส้าครับเหมือนรูปทรงพีระมิด พีระมิดนะครับอันนี้ ทำใจเย็นๆนิดนึง ครับ ส่วนข้างในก็ นะครับ อ่าอ่าส่วนข้างในก็ นะ กาวครีมนี่มัน อ่า เราใช้ลวดอะไร เอาไม้อันนะฮะปักเฉียงๆแบบนี้นะครับ พอเราปลูกแล้วเราปักเฉียงๆแบบนี้เห็นไหมฮะปักเฉียงๆ กดไปให้แน่นเลยนะฮะ อ่า เพื่ออะไรฮะ เออเพื่อ นะครับเราจะนะฮะ เอ่อ ทำกิ่งตอนผักหวานเนี่ยไม่ให้มัน ไม่ให้มันโยกนะครับเพื่อโยงกิ่งตอนผักหวานไม่ให้มันโยกอ่าสมมติ นะ ขั้นตอนนะครับ ผูกเลยครับเมื่อเราปักแน่นแล้วเฉียงๆอย่างนี้แล้วก็ผูกหลักเอาเชือกผูกอย่างนี้นะครับ ผูกให้แน่นเลยครับ เห็นไหมฮะ อันนี้จะพยายามต้นต้นนี้ให้ตรงๆเข้าไว้ นะครับ เอาละครับเสร็จแล้วเราก็ใช้สแลนที่เราเตรียมไว้ อ๋อนี่ฮะ นะฮะหุ้มทับไปทีหนึ่งแต่ไม่ต้องยาวถึงขนาดนี้นะครับทำพอดีพอดีนะครับพอดีผมตัดยาวไปนิดนึง นะฮะ มันยาวไปหน่อยนะครับขออภัยนะฮะ เราก็ พยายามหุ้มให้ได้ เอาละครับอย่างนี้ สมมติว่าเป็นร่มเขานะครับเป็นร่ม อ่าเราใช้ อันนี้เป็นลวดปิ้งไก่นะครับ ลวดปิ้งไก่ นะฮะลวดปิ้งไก่ เอามาล้อมให้รอบเลยนะครับ พยายามจัดให้สวย นะครับ แล้วก็ผูก ไล่ผูกทุกหลัก ลวดจะอ่อนนะฮะผูกทุกหลักเลย เห็นไหมฮะ จัดให้สวย ให้มันห่อ นะฮะ เป็นแบบนี้ผูกล่างแล้วก็ผูกบน นะฮะ ผูกล่างผูกบน อย่างไรก็ได้ครับให้มันสวยให้มัน มีร่มบ้าง แดดบ้างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะโอ้ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากครับ ให้ครบนะฮะ ข้างล่างมันครับ อ่าเสร็จแล้วครับกล้องลองซูมมานะฮะใกล้ๆ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะฮะ จะเป็นแบบนี้ นะครับ ครับ สำหรับภายใน เจ็ดถึงสิบวันนะครับเขาก็จะแตก แตกยอดออกมาใหม่ลดน้ำนะครับ ลดน้ำหลังจากปลูกแล้วเราก็ลดนะครับ หลังจากปลูกแล้วเราก็ลด ทีนี้ หลังจากนั้นนะฮะ ตอนเช้านะครับ ลดน้ำ ตอนเช้าวันละครั้งครับ วันละครั้งประมาณสองเดือนแต่ เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยเขาจะแตกยอดมาใหม่ นะครับก็จะได้กิ่งเนี่ยแตกออกมามากกว่าเดิมและสวยกว่าเดิมนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการปลูกกิ่งตอนผักหวานป่าที่ผมแนะนำนะครับ ง่ายๆนะครับ ครับสำหรับนี้ก็ ขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ สั่งกิ่งตอนผักหวานป่าของ สวนผอ.ป๊อกจังหวัดสระบุรีไปปลูก ขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับ